โอ้ตอนนี้นะครับน้ำป่า เนี่ย ฝนตกเมื่อหนึ่งชั่วโมงนะครับนะน้ำป่านะฮะ น้ำป่านะฮะ แรงมากนะครับดูนะครับ โอ้นี่นะครับ โอ้แรงมากครับ รถดันดินแทบพังเลยนะครับตอนนี้ครับฝนตกที่ อำเภอแม่อายนะครับ ครับตอนนี้ตกแรงมากนะครับอำเภอแม่อาย เออบ้านห้วยศาลานะครับ ตกแรงมาก รถน้ำครับ น้ำมาจากบนเขาด้วยนะครับดูนะครับ โอ้แรงมากนะครับ